อาบน้ำกันค่ะ
อาบน้ำเร็วเลยลูก
จึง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 ปลุกออกมาเด็กหลับอยู่ปลุกออกมาอาบน้ำเพราะว่ามันร้อน อะ อย่าเก่งจะฝืนทำไม ดูยังฝืนอยู่ เอ้ยเด็กมันต้องอาบน้ำนะ จะนอนจะนอนโมโหจะนอน อยากนอนแม่ก็จะให้อาบน้ำอยากนอน ยังหาวอยู่เลยค่ะ มาแล้วน้ำมาแล้ว
เห็นไหม อาบน้ำอาบน้ำโอ้ยอาบน้ำ ขนน่ะร่วงจังเลยเอาอย่าสลัดเด้ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนอะไรก็ไม่รู้
อาบเรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้เช็คหูหน่อยค่ะโอ้โหหูขาวสะอาดเลย มองกล้องหน่อย น้อง อย่าเพิ่งรีบไปนอนไงนั่งก่อน ไม่นอน ดูสิ อาบเสร็จแล้วก็ประทับองค์ประทับทรง
ประทับองค์ประทับทรง
ประทับอยู่ตรงเนี้ยนะอ่ะถอดไหมอ่ะ
เออถอดสิ
อ่ะแป๊บนึงดิปล่อยดิ รู้แล้วถอดให้อ่ะตัวเองถอดได้หรอ
อย่าตะกุยสิเดี๋ยวถอดให้ถอดให้ถอดให้
คอยโอ้ย
นั่ง เดี๋ยวหวีมาหวีฮะ
นั่งคอยนะ
คอยก่อนคอย
เข้าใจไหมอ้วนอ้วน อ้วนอ้วน ชื่ออะไรอ้วนอ้วนหรือแหน่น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  แหน่นแหน่นแหน่นไม่จอยค่ะพอดีว่าเพิ่งหลับแล้วก็ โดนปลุกให้มาอาบน้ำค่ะไม่จอย
คอย
เอาคอย
คอย นมยังไม่ได้กินใช่ไหมเนี่ย
ยังเลย
โอ้หิว หมดแล้วเนี่ยถ้วยสุดท้ายแล้ว
หิว
ถ้วยสุดท้ายเนี่ยอ๋อหิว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 
หิว ขอมือด้วยนะ
ขอมือก่อนขอมือมามือเอาเก่ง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 
อ่า เก่ง
มือมือขวามือขวาเออเก่งเก่งไฟไฟ ไฟก่อนอ๋อ
อื
อ่ะ
ม แสนดีจะตัวใหญ่กว่าแม่แล้วนะเนี่ย
อันนี้นี่
อ้าว
เล่นตัว
ดู
มา
เร็วนั่งดีๆ
มานั่งดีๆนั่งลงนั่งลง
ไปนั่งคอยไปคอย
มา
ไปคอย
มาเถอะมาใกล้นี่มาใกล้ มา เธอมานี่มานี่เธอมา เธอมาดิ
เหมือนหมูอ่ะ กว่าจะย่างแต่ละก้าว
เช็ดหูไว้หรือเปล่าเนี่ย
เช็ดแล้วสะอาด
เธอมานี่เธอมา เธอมาใกล้
อ่ะทีนี้จะกินแล้วอ่ะ อ่ะ ลีลาหน่อย
อืมทำดีๆนะหกกินนะ กินได้เลยหกน่ะ หมดแล้วพรุ่งนี้ไม่มีกินแล้ว
นั่งอยู่บนโต๊ะรับประทานอาหาร
หมดแล้ว
หมด เรียบร้อยไปนอนได้
หัวแบ
บ๊ะแบ๊
นมหน้านมไม่กินมาเถอะไม่ใกล้นี่เถอะไม่ใกล้ มาเถอะมานี่มาใกล้ๆนี่มานี่มานี่เออมานี่มาใกล้นั่งลงนั่งลง นั่งลง เออเออเก่ง
อืม
รู้ทุกอย่างรู้ทุกอย่าง
แต่ดื้อไง รู้หมด
ไม่เชื่อฟังนะ รู้ทั้งนั้นแต่ไม่ทำตาม มานี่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 
นี่
มาขึ้นมา
มา
มาตัวไม่แห้งอะมา มาเร็วเร็ว กินนะ
ของโปรดเลย